มาเราจะมาคั่วแมงจีนูนแล้วก็จะคั่วแมง แมงเม่าด้วยเห็นไหมทุกคน นี่เต็มกระทะเลย
แมงว่าตกใส่หัว
เราจะจัดการมันเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาสิ นี่ ไม่รู้อ่ะปีกมันหล่นแล้วเราก็จะคั่วให้ใส่มันเลยดู เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนดู อะไรเด็กๆดูสิเด็กๆเล่นกับแมงเม่าค่ะ
ว่ามันเข้า
เด็กๆเล่นกับแมงเม่าค่ะทุกคน
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นเหรอ
มันจะเข้าหู
โอ้ เดี๋ยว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 แม่เอาอันนี้ก่อน
ดูมันวิ่งต่อตูดกัน
เห็นไหมแม่เอามาคั่วเลย
เอาขั้วเลย
คั่วเรียบร้อย
ไม่กินแมงแคนวะน่ะ
ไม่ได้ คือไม่ได้แบบทรมานสัตว์นะเนี่ยแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า ไม่รู้น่ากินไม่น่ากินอ่ะไม่รู้กระทะเรามาเต็มเลยเนี่ย ออกดูลูกกระทะร้อนนะ
กินแมงแคนมาจากไหนอะ
เห็นไหม
ป๋าเทียบเลยดู
เดี๋ยวแม่จะเก็บไว้ก่อนทีนี้เราจะมา
มันเข้าหู
คั่วแมงจีนูนดีกว่า โอ้ท่ามกลาง
โอ้ยเต็มหลังขวัญเลย
ว้า